เปิดตัวแล้ว Google Pixel เก้า เอ สมาร์ทโฟนน้องเล็กของซีรีส์ใช้ชิป Tensor G โฟร์ ให้แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Google ก็ได้เปิดตัว Pixel เก้า เอ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่มีข่าวลือออกมาพักใหญ่ ที่เป็นรุ่นเล็กของ Pixel เก้า Series และยังคงความน่าใช้ทั้งสเปคและฟีเจอร์ไว้ครบครันเลยครับ โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่เพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดสาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล มีความสว่างสูงสุด สองพันเจ็ดร้อย นิต มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Tensor G โฟร์ ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร ให้แรมที่ แปด กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ให้กล้องหลังคู่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด Dual Pixel พี ดี เอ เอฟ พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสอง รองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ รองรับชาร์จไว ยี่สิบสาม วัตต์ สมาร์ทโฟน Pixel เก้า เอ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในเดือนเมษายนนี้ครับ